ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวชมพูนุช ล้วนมงคล ข้าราชการครู วิชาเอกการบริหารและจัดการเรียนรู้ กศน.อำเภอชาติตระการ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดพิษณุโลก ประวัติส่วนตัว นางสาวชมพูนุช ล้วนมงคล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาการจัดการ วิชาเอกการบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และจบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู วิทยาลัยสันตพล จังหวัดอุดรธานี เริ่มเข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามวินัยข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด ไม่เคยขาดราชการ แต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบ ตามวันที่สถานศึกษากำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้แก่ศิษย์ ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย
เป็นคนผู้
สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ารักและเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ และเสียสละต่อส่วนรวม เป็นคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานที่สำคัญของความเป็นครู
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรง
สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติอย่างถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู
ลำแกร่ง
สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงหลักสามประการ คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว
รู้ถูกรู้ผิด
ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทหน้าที่วิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสี่เต็ม เต็มหมายถึงมีจิตใจทุ่มเท ให้ศิษย์เต็มที่ คือ หนึ่ง สอนให้เต็มหลักสูตร สอง สอนให้เต็มเวลา สาม สอนด้วยความเต็มใจ และ สี่ สอนเต็มความสามารถ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครูในการปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ จริงใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้มาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต พัฒนาผู้เรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน รายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ มีส่วนร่วมในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเหมาะสม สี่ การทำงานเป็นทีม ยึดหลักการทำงานเป็นทีม ในการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน ชุมชน ด้วยการใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ เข้าไปพัฒนาทีมงาน ช่วยเหลืออำนวยความสะดวก และสนับสนุนการทำงาน เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพต่องานกศน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจตามภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้
จะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ